สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้เฮากะลงมานาป้าลุงเอ้ย กับน้องขีดป้าลุง เจ้าสิไปไสน้องขีด หึ มาหาหยังว่าซั่น มาย้ายงัวป้าลุงเอ้ย
ย้ายงัวนี่
มาย้ายงัวกับน้องขีด มาย้ายงัวถือกะต่าป้าลุงเอ้ย น้องขีดมาย้ายงัวผัดถือกะต่าป้าลุงเอ้ย สิไปหยังกะบ่ฮู้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวน้องมิตรย้ายงัวก่อนป้าลุง
อันนี้ป้าลุง น้องมิตรเพิ่นย้ายงัวแล้ว โห น้องมิตรจูงงัวไปแล้วป้าลุง งัวบังเบิด ลุง น้องมิตรจูงงัวมาแล้วป้าลุง ตัวที่ 2 มาย้ายงัว
เช้าสวยมากกะไปโรงเรียนป้าลุง
น้องมิตรจูงงัว ย้ายงัวแต่เช้าป้าลุง สาม ดำใหญ่ ยังบ่มี ยังเช้าอยู่ป้าลุง มาแต่เช้า น้องมิตรก็ย้ายงัวอยู่ ให้เพิ่นย้ายคนเดียว น้องขีดเป็นตากล้องให้ โอ้ ตามบรรยากาศป้าลุง บรรยากาศดีดี บ่มีแดดมื้อนี้ หมากนาวป้าลุง มิตรมาแล้ว
บ่ฮู้ว่าสิไปไสต่ออีก
แม่น
น้องคิดพาไปป้าลุง น้องคิดสิพาไปผายป้าลุงเอ้ย ฝนก็ตกบาดนี้ ฝนตกมาแล้วป้าลุงเอ้ย โอ้ อื้อหือ จักสิไปโฮงเฮียนได้หรือบ่ป้าลุงเอ้ย ฝนตกอันนี้ ถ้าฝนตกนี่ไปโฮงเฮียนบ่ได้ป้าลุง แข่งฝนลงมาย้ายงัวเลยป้าลุงเอ้ย ย้ายงัวแล้วสิไปยามเบิ่งต้อน แม่ต้าว่าย่านปลาบืนลงต้อนว่าซั่น อยู่ผายว่าซั่นป้าลุงเอ้ย แม่น ผูกงัวเถิงกันหรือบ่ ผูกงัวเถิงกันบ่เนี่ย ผูกงัวเถิงกันแล้ว แล้วสิย้ายงัวใหม่ป้าลุงเอ้ย งัวอยู่คอกนี่ป้าลุง ผูกไว้อยู่คอก ปล่อยไว้อยู่คอกตัวนี้ป้าลุงเอ้ย ผู้น้องคิดย่างก่อนเลยป้าลุง สิพากันไปเบิ่งว่าซั่น แม่ต้าว่าน้ำไหล น้ำไหลแม่นบ่ น้ำไหลนี่ มากับน้องคิดสองคนป้าลุงเอ้ย อยู่ป่าเหล่า โอ้ สิพาน้องคิดไปเบิ่งเห็ดหลินจือให้พ่อใหญ่เลยขนาด น้ำส่ำนี้ แม่ต้าว่าย่านปลาบืนว่าซั่นป้าลุงเอ้ย น้ำเย็นขนาด ยังมึงเด้อน้องคิด มันสิมีปลาบืนอยู่บ่ ยังขึ้น บ่มีป้าลุงเอ้ย มีแต่กะปู ปะ เฮาสิไปเบิ่งเห็ดหลินจือให้พ่อใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย
มีกบ กบ กบ
เอ้า กบว่าซั่น
กบ กบ
อ้าว กบใหญ่ป้าลุงเอ้ย กบใหญ่ว่าซั่น น้องคิดเห็นกบใหญ่ป้าลุงเอ้ย อื้อหือ
เอาไปจังได๋
มา นี่
จะไปยังไง
เบิ่ง กบใหญ่ป้าลุงเอ้ย มาพอได้กบ มากับน้องคิดพอได้กบเลย
นี่จะไปว่าขยักขยัก
นี่ มาย้ายงัวกับน้องคิดก็เลยแวะมาเบิ่ง แวะมาเบิ่งอันแม่ต้าว่าย่านปลาลงว่าซั่น
ได้พอได้กบ
ได้พอได้กบใหญ่ป้าลุงเอ้ย กบลง เด้ป้าลุงเอ้ย ได้กบมาแล้วโตบักใหญ่ป้าลุงเอ้ย แต่ว่าตอนนี้น้องคิดสิพาไปเอาเห็ดหลินจือไว้ให้พ่อใหญ่ป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่อยู่อเมริกา แต่ว่าเฮาเก็บไว้หลายแล้ว แต่ว่ายังฝากบ่ได้ ยังฝากไปหาพ่อใหญ่บ่ได้ ก็เลยพากันเก็บโฮมไว้เรื่อยๆ ไว้หลายๆ ป้าลุงเอ้ย ไว้ให้พ่อใหญ่ ไปพ้อกันอยู่ต้นเห็ดเลยป้าลุงเอ้ย นี่ ป๊าดโธ่ ป้าลุงเบิ่งแน่ เห็ดหลินจื่อ เฮาสิมาเก็บให้พ่อใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย เก็บให้พ่อใหญ่เลยพู้นน่ะ เบิ่งแน่
ป้าลุง น้องมิตรไปเก็บเห็ดพิมานแล้วพู้น
มาเก็บเห็ดพิมานกับป้าลุง ส่ำนี้ก็เอา
แม่นพู้น
เอาเมือเฮาก็ไว้เมือตาก
ป๊าด
พ่อใหญ่ป้าลุง
กาบๆ อยู่ด้านบนฮะน้องมิตร
แม่น
เก็บเมือให้พ่อใหญ่ ตากให้พ่อใหญ่ป้าลุง พู้น ข้างพู้นมีคือกันจังนั้นน้องมิตร เห็นแวบๆ นะ
แม่น โอ้ ทางนั้นก็มีคือกัน
ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ ป๊าด น้องมิตร กาบๆ อยู่น้องมิตรเอ้ย กาบๆ อยู่ โอ้โห
บ่ได้มาแต่เหิงแล้วป้าลุง
บ่ได้มาแต่เหิงแล้ว แม่น
ลงมาย้ายงัวแล้วก็
มาเลย
มาแวะเบิ่งป้าลุง
แม่น เหนียวป้าลุง
เอาส่ำนี้ก่อน ตัวนั้นมันยังเนาะ
แม่น สิมาข้างนี้ ป๊าด ป้าลุงเบิ่งแน่ป้าลุง
ข้างนี้ป้าลุงบัด
ป๊าด ดอก ข้างนี้แฮ่งดอกใหญ่ เบิ่งแน่ป้าลุง กาบๆ อยู่ ป๊าดโธ่
มันเป็นชั้นนั่นนี่ป้าลุง
แม่น
บ่ได้มาแต่เหิงเลย ก็เลยมา
แวะเบิ่ง แวะเบิ่ง
บ่อนเฮาเคยมาเอาตลอดหั่นแหละป้าลุง
แม่น บ่อนเฮามาเอาตลอด โอ้
ให้พ่อใหญ่มาเก็บซ่อยเด้เนาะ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มาเก็บนำเด้
<laughs> น้องมิตรว่าให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเก็บนำเด้ น้องมิตรว่า โอ้ <coughs> ในป่าหน่อไม้ยังบ่ทันไปเบิ่งเนาะ
แม่น
ตอนนั้นน้องคิดเก็บมาดอกบักใหญ่
นี่ก็ดอกใหญ่ป้าลุงเอ้ย
แม่น
ดอกใหญ่แล้ว
เอาได้แล้ว โอ้ อ๋อ ด้านล่างหั้นนะ ดอกบักใหญ่นะ โอ้
เหมาเลยป้าลุงเอ้ย
เหมาเลยซะ
หายากเห็ดอันนี้ป้าลุง
หายากเห็ด
ดอกใหญ่เพราะเอาดอกน้อยก่อน
แม่น
หาดอกใหญ่ ใช่
<laughs> นี่ป้าลุง ดอกใหญ่ ป๊าดโธ่
ตัวนี้กำลังออกนำป้าลุงนี่
แม่น กำลังออก
กำลังออกนำ ใช่ปะ ตัวนี้ออกแล้ว แล้ว เอาเลย
เจ้าสิเอาได้บ่ เอาได้ข้างหนึ่ง เนี่ยป้าลุง
ป้าลุง ป๊าด พ่อใหญ่เบิ่งแน่
ป๊าดโธ่
เห็ดดอกใหญ่หนึ่ง
งามๆ พู้น
แม่นพู้น ป๊าดโธ่
ป๊าดโธ่
ได้หลายเติบ
หลายเติบป้าลุง
พ่อใหญ่เอ้ย ได้หลายเติบพ่อใหญ่
แม่น ต้นเดียวเลย
โอ้ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วป้าลุง
แม่น
สิได้พากันเมือแหละกับน้องคิดป้าลุง
แม่น
ไป ออกไปรถเลย สิลอดฮั้วออกไปป้าลุงเอ้ย บ่อนงัวเฮา โอ้ น้องคิดสิลอดได้หรือบ่ป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็ครึ้มฝนสิตกป้าลุงเอ้ย โอ้ อ่ะ น้องคิด ลอดบ่
ลอด
ลอดฮั้วป้าลุงเอ้ย หลังจากที่มาแต่ยามต้อนกับน้องคิด กันมาลอดฮั้ว
โอ้ย
นี่ งัวก็ป้าลุงเอ้ย กินหญ้าอยู่นี่ เฮาก็จะได้พากันเมือแล้วกับน้องคิดป้าลุงเอ้ย มาฮอดนี้น้องมิตรก็จะได้ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง สบายดี